สวัสดีตอนบ่ายจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายเอ๋พาพี่น้องมาเก็บอันแรดีสจ้า ตอนแรกก็ว่าสิบ่เก็บง่ายดอกพี่น้อง ว่าสิอีกจักอาทิตย์หนึ่ง แต่ว่ามันก็เลยมีเหตุที่จะต้องได้เก็บก่อนนะจ้า เบิ่งดูพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่จ้านี่ แรดีสหัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมา พ่อใหญ่ลาวออกมาหด แม่นอิหยังกินมันบุนี่จ้า แต่ว่ายายเอ๋คิดว่าน่าจะเป็นหนูน่ะพี่น้อง ยายเอ๋ก็เลยสิได้ออกมาถอนจ้ะ เพราะว่าคันเฮาเอาไว้โดน ก็สิเป็นนกเป็นหนูมากินคือเก่าจ้ะพี่น้อง กำลังหัวใหญ่แหม ยายเอ๋ก็เลยสิออกมาเก็บไปกินก่อนจ้ะ อันนี้ยายเอ๋ก็สิถอนถิ่มแล้วจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ เดี๋ยวยายเอ๋กันถอนเอา ว่าสิลองเอาไปกินจักสี่ห้าหัวเบิ่งพี่น้อง โอ้ยเบิ่ง <laughs> ยายเอ๋ก็บ่เคยถอนเบิ่งพี่น้อง อันสงสัยสิแม่นหนูละจ้า ฮอยหนูเพิ่นมากิน ยายเอ๋ก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่า อันถอนมากินโลด เจ้าเอาไว้มันกะ นี่พี่น้อง มันก็สิเป็นอันอาหารของนกของหยังไปอีก ยายว่า ยายก็เลยว่าถอนกินโลด นี่พี่น้อง นี่จ้ะ เอ้า มันเป็นคือหนามตัวนี้พี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะ มันเป็นต้นมันคือจั่งหนามนี่ล่ะ ยายเอ๋สิถอนเอาอีกจักสองหัวก่อน ยายเอ๋เลือกเอาแต่หัวใหญ่ๆ มันดอกพี่น้อง นี่จ้ะ ถอนเอาแต่หัวใหญ่ๆ เอาไว้กะย่านอาเตียนนกหนูกินหนีจาก นี่จ้ะพี่น้อง ได้ทั้งหมดสี่หัวจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋สิลองเอาไปกินเบิ่งก่อนจ้ะ ว่ามันสิเป็นรสชาติจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง พากันหามุมอันจานกับข้าวกับน้ำอยู่จ้ะพี่น้อง หัวขวนกันอยู่นี่แล้วกับพ่อใหญ่ <laughs> มาจ้ะพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงจ้า อันนี้ส้มตำจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ไปร้านเอเชียมา ยายเอ๋เลยซื้อบักหุ่งมาจ้ะ เลยเอามาตำ <laughs> อันนี้ลาบหมูจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ซื้ออันหมูมาตั้งแต่ร้านเอเชียคือกันจ้ะ ยายเอ๋ก็เอามาเฮ็ดลาบสู่พ่อใหญ่กิน อันนี้ผักจ้ะ อันนี้แรดีสอยู่ในสวนนะจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋เพิ่งเก็บมา เอาไว้กับหนูกินจ้ะ ผักก็หลายอย่างจ้ะพี่น้อง มา มาจ้ะ มากินข้าวกับยายเอ๋จ้ะ ข้าวเหนียวติบบักใหญ่คือเก่าจ้ะพี่น้อง คนผู้เก่า ไปไสก็ยากแต่นำข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมื้อนี้คือใหญ่แท้ <laughs> ข้าวเหนียวมื้อนี้คือเป็นจั่งซี้ ข้าวเหนียวอัน มาจ้า มา มากินข้าวกับยายเอ๋ ยายเอ๋กินอันลาบเบิ่งกันนะ ลาบหมู <laughs> แซ่บบ่แซ่บก็กินนะพี่น้อง เฮ็ดเอง แซ่บไหม บักแรดีสจ้ะพี่น้อง
2 months you should finish.
ครั้งแรกในชีวิตที่ยายเอ๋จะกินแรดีสพี่น้อง ยายเอ๋เคยเห็นตั้งแต่เขาเจ้ากินในยูทูบจ้ะ ยายเอ๋สิลองกินเบิ่งบัดนี้ รสชาติคล้ายๆ หัวไชเท้าพี่น้อง รสชาติคล้ายๆ หัวไชเท้า รสชาติเป็นแบบนี้ ยายเอ๋ฮู้แล้วบัดนี้ แซ่บไหมแม่นบ่ <laughs> พ่อใหญ่บ่มีแนวลาวบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย ยายเอ๋เฮ็ดหยังลาวก็แซ่บเบิด โชคดีของยายเอ๋ พ่อใหญ่ลาวกินกับข้าวได้ทุกอย่างเลยจ้ะ ผักกาดก็ซื้อมาตามร้านเอเชียจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ก็บ่เคยเก็บแรดีสเนาะพี่น้อง ยายเอ๋ก็บ่ฮู้ว่าต้นอันใบมันมีหนามแหม อันตรงก้านใบมันแหมจ้ะ มันมีหนาม ยายเอ๋ก็ถอนมือเปล่าเลย ไปกำหนามบักแฮงหนึ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งจ้ะ ลาบหมู ยายเอ๋จะตำบักหุ่งพี่น้องเบิ่ง ตำบักหุ่งตำแบบบ้านๆ เฮาแหมจ้ะพี่น้อง ตำแบบลาวๆ บ้านเฮาใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวนะ เก็บมาสดๆ จากสวนจากต้นจ้ะพี่น้อง รสชาติมันสิคล้ายๆ อันหัวไชเท้าจ้ะ กลิ่นก็คล้ายๆ หัวไชเท้าจ้ะพี่น้อง แบบเดียวกันเลย กลิ่นแบบนั้นล่ะ จ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายเอ๋ขอตัวกินข้าวต่อก่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอ๋จ้าพี่น้อง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจยายเอ๋นำแน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า